สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆค่ะ ของวันที่ 23 กันยายน 2564 ค่ะ ไม่พบกันเป็น1อาทิตย์แล้วค่ะลูกค้าครบ1อาทิตย์แล้วที่แม่ค้าไม่ได้มา รีวิวรถไถ ค่ะวันนี้ก็ จะมารีวิว รถไถที่ คันที่ยังไม่ติดจองค่ะ แล้วก็คันที่เข้ามาใหม่ค่ะลูกค้าเดี๋ยวมาชมคันแรกกันเลย คันนี้ยังอยู่นะคะ ลูกค้าเป็นยันมา35แรงม้าค่ะคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 คันนี้ไม่มีเล่มค่ะลูกค้าขายแบบ มีใบซื้อขายจากทางร้านให้ค่ะคันนี้ ยันมา35แรงคันนี้เป็นรถปี 54 แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 175,000 บาทค่ะ 175,000 บาท ในราคานี้พร้อมเก็บงานให้ค่ะลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวนสวยๆค่ะ ลูกค้าท่านใดเอาไว้ใช้งานค่ะใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะลูกค้า แม่ค้าขายแบบไม่มีเล่มเลยค่ะ 175,000 บาท มีเล่มค่ะลูกค้าแต่ว่าโอนไม่ได้แม่ค้าก็เลยขายแบบไม่มีเล่มเลย คันที่2ค่ะเป็นรุ่นคูโบต้า L3608 ค่ะลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ แม่ค้าถอดเบาะไปหุ้มค่ะเพราะว่าเบาะค่ะ ถอดเบาะหุ้มหนังให้ใหม่เลยคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้างค่ะผานพวน 22x5 Eco ค่ะสวยๆเลยเป็นผาน5ค่ะผาน5ตาช้าง คันนี้แม่ค้ายังไม่เก็บงานค่ะลูกค้าเดิมๆเลยค่ะยางหลังใหม่ค่ะยางหลังใหม่แล้วก็สีท้ายก็เดิมๆ คันนี้ใช้งานมาแล้ว 2,000 ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะลูกค้า นะคะเดี๋ยวแม่ค้าซูมให้ดูค่ะ นะ อ๋อซูมไม่ได้ 2,000 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ กล้องไม่โฟกัส เป็นรถจดทะเบียนปี 54 ค่ะลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้าง คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทพร้อมเก็บงานให้ค่ะในราคานี้พร้อมเก็บงานให้แล้วก็ส่งฟรีภายใน200 กิโลเมตรแรกค่ะลูกค้า 289,000 บาทค่ะ พร้อมเก็บงานให้คันนี้เพิ่ง มาถึงร้านได้ประมาณ 4-5 วันค่ะ 36 แรงคันนี้แม่ค้าก็ เรียงคิวเก็บงานอยู่ค่ะ เพราะว่าเก็บงานคันที่ติดจองก่อน แล้วก็มีรุ่นคูโบต้า L3408 ค่ะลูกค้ากำลังเก็บงานสีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในร้านค่ะ เก็บงานสีอยู่ คันนั้นก็มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะ 34 แรงม้า แล้วก็อาทิตย์นี้ค่ะ ก็จะมีรุ่นคูโบต้า L3008 เข้ามาใหม่อีก 2 คันค่ะลูกค้าคูโบต้า L3008 ปี 54 เข้ามาใหม่อีก 2 คัน ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคูโบต้า L3008 อยู่ ต้องแวะชมที่ร้านเลยค่ะ 2 คันนะสวยมากค่ะ เป็นรถบ้านเดิมๆเลย มาถึงน่าจะประมาณไม่อาทิตย์ก็จันทร์นี่แหละค่ะ คันนี้ก็จะมีไฟหน้าแตกค่ะ เดี๋ยวแม่ค้า ทำให้ใหม่ค่ะลูกค้า 35 แรงคันนี้ เครื่องยนต์เดิมๆทั้ง 2 คันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีรถที่ยังขายได้ค่ะ ที่ยังไม่ติดจองก็จะมีคูโบต้า L3408 ค่ะ แล้วก็ยันมา35 แรงม้า แล้วก็คูโบต้า L3608 ค่ะ คันที่ยังไม่ติดจองค่ะ ทางร้านขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดเท่านั้นค่ะ แล้วก็รับสมาชิกธกส.ค่ะ มีลูกค้าหลายท่านสอบถามแม่ค้าเข้ามาว่าขายเงินสดหรือว่าเงินผ่อนค่ะแม่ค้าขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ลูกค้า แล้วก็รับสมาชิกธกส.เท่านั้นค่ะ36 แรงคันนั้นเครื่องยนต์นิ่มมากค่ะ เสียงเครื่องดีมาก เฟืองท้ายไม่มีหอนค่ะ ไม่มีเสียงดังที่เฟืองท้ายเลย ยางสวยสี่เส้นเลยค่ะ ท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะ สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ ลูกค้ามัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะ ทางร้านเก็บงานให้ทุกคันนะคะ ลูกค้าเก็บงานพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ ให้สไลด์ไปส่งลูกค้าที่ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ส่วนที่เหลือค่อยจ่ายสไลด์ที่หน้าบ้านได้ค่ะ ท่านใดมาไม่ถูกค่ะ add ไลน์แม่ค้าเลยที่เบอร์ 0982601158 เดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะลูกค้า พิกัดร้านก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ตีสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะ มาไม่ถูก add ไลน์แม่ค้าเลยหาไม่ยากค่ะ ร้านจะอยู่ถัดลงมาจากสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีประมาณ100 เมตรจะอยู่ซ้ายมือติดปั๊มแก๊สค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ติดปั๊มแก๊สเลยปั๊มแก๊สใหญ่ค่ะ ปั๊มแก๊สใหญ่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิว วิดีโอการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะคูโบต้า L3608 คันนี้ให้ชมค่ะ ถ้ารถยังไม่ติดจองนะคะ เพราะว่าพายุเข้าขอนแก่นได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วค่ะลูกค้าพายุกำลังมาอีกแล้วค่ะ มืดครึ้มมาเลย แม่ค้าก็เลยไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมเลย ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถที่ยังไม่ติดจองแล้วก็ที่เข้ามาใหม่นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่แล้วก็ ยังไม่ติดจองเดี๋ยวแม่ค้าจะมาอัปเดตหน้าร้านให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ